สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอถ่ายคู่หนุ่ม แซน วิศาพัชโพสต์ภาพคู่หนุ่มกรรชัย ขอร้องคนบางกลุ่มเลิกทำสิ่งนี้ แซน วิศาพัชมโนมัยรัตน์เป็นหนึ่งใน5คนบนเรือที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังเธอได้ออกมายืนยันเรื่องแตงโมว่าตกท้ายเรือตามที่ชี้แจงไปแล้วนั้น ซึ่งในวันนี้ 1 มิถุนายน 65 แซนได้มาเปิดใจอีกครั้งในรายการโหนกระแสเกี่ยวกับเรื่องคราบเลือดแตงโม ที่แซนบอกว่าคราบเลือด2จุดให้กระติกมาพูดดีกว่า เป็นเรื่องกระติก ให้กระติกพูด เพราะเรื่องนี้ชี้แจงให้การกับตำรวจหมดแล้ว รายละเอียดไม่มีอะไรเลย ไปถามกระติกดีกว่า ล่าสุดหลังจบรายการแซนได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรม @แซนแซน เป็นภาพคู่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการโหนกระแส พร้อมแคปชั่นที่ติดแฮชแท็กรัวๆว่าแฮชแท็กทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรมแฮชแท็กเสพข่าวอย่างมีสตินะคะแฮชแท็กขอร้องคนบางกลุ่มที่ยังไม่หยุดชี้นำสังคมไปในทางที่ผิดแฮชแท็กโหนกระแส แฮชแท็กแซน วิศาพัชแฮชแท็กกระติกอิสรินแฮชแท็กไฮโซปอแฮชแท็กแตงโมนิดา ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแซนเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ